มื้อนี้สิพามาผัดกะเพรา ไอ้ เนื้อเสือฮ้องไห้นะครับผมพี่น้อง เติมน้ำมันลงไปเลยครับ นี่ครับ เนื้อเสือ ติดมันนะครับผมเนื้อติดมัน พี่น้องครับใส่เครื่องลงไปเลยครับ หม้อเดือดแล้ว ใส่เนื้อลงไปเลยครับผมนี่ครับ อืม ผัดเลยนะครับผมผัดให้หอม ซอสหอยลงไปครับผมพี่น้องซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาลลงไป เกลือครับ ผงชูรสครับผม น้ำปลาครับ ผัดกะเพรา เนื้อเสือนะครับผมเนื้อติดมันครับผมพี่น้องนี่ครับ โอ้ สีสันเป็นตาแซ่บครับ เฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยนะครับผมเฮ็ดตอนใหญ่ๆ กินแซ่บๆครับ โอ้ รอจักหน่อยนะครับผมหยดน้ำน้ำ โอ้กลิ่นหอมมาเลยครับผมพี่น้อง ครับ บ่ค่อยนัวปานใดครับ น้ำปลาลงจักหน่อยครับผมพี่น้อง เรียบร้อยเอา ผักลงเลยนะครับผมผัดกะเพรา ผัดกะเพราลงไปเลยนะครับ หอม น่ากินครับผมพี่น้องนะครับผม ผัดกะเพรา เบิ่งมันครับผมพี่น้อง มัน สุดยอดครับได้ที่แล้ว หอม โอ้ ผัดกะเพรา เนื้อเสือฮ้องไห้พร้อมเสิร์ฟครับ เป็นตาแซ่บหอมเลยครับผม